ชาบูหม่าล่าหม้อไฟนั่นเองค่ะ ระหว่างราคา 40 บาทกับราคา 400 บาทค่ะทุกคน ถูกขนาดนี้มีไฟจริงหรือเปล่า
ยังไม่ได้ใส่น้ำในนี้เลย
ใส่น้ำเฮ้ยน้ำเอาน้ำมาลืมใส่น้ำ
เดี๋ยว เห็นไหม
สวัสดีค่ะพบกับช่องหนิงตัวดำ Channel นะคะ ทุกคนคะหลังจากที่บาร์ตี้เนี่ยได้เคยทำอะไรไปอย่างหนึ่งและวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาทำซ้ำนะคะทุกคนค่ะซึ่งต้องบอกกันนะคะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางวิทยาศาสตร์ค่ะที่น้องอิงเนี่ยไม่เคยทำไม่เคยลองแล้ววันนี้นะคะบาร์ตี้เนี่ยจะพาน้องอิงมาลองค่ะนั่นก็คือ ชาบูหม่าล่าหม้อไฟนั่นค่ะ ซึ่งวันนี้บาร์ตี้เนี่ยก็จะพาน้องอิงนะคะมากินแต่จะมาบอกราคาว่าราคานั้นไม่เหมือนกันระหว่างราคา 40 บาทกับราคา 400 บาทค่ะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันแล้วเขาบอกว่า2หม้อนี้นะคะเป็นหม้อไฟที่เทน้ำลงไปก็สามารถเดือดแล้วกินได้เลยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้บาร์ตี้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตาม Facebook แล้วก็ IG ของน้องอิงไว้ด้วยนะคะใครอยากให้รับแอดนะคะก็ทักแชทมานะคะมาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะมาดูราคา 40 บาทก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงถูกขนาดนี้มีไฟจริงหรือเปล่าทะดา โห เขาจะมีช้อนให้เว้ยแล้วก็ออกมาปุ๊บก็จะเป็นน้ำดำเป็นชาบูน้ำดำกับเส้นมาม่านะคะแล้วก็จะมีสาหร่ายด้วยแล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะทะดา นี่นะคะเขาบอกว่าถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็มาดูอันใหญ่กันค่ะว่าอันใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะซึ่งบาร์ตี้ซื้อมาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าระหว่าง 40 กับ 400 อันไหนจะอร่อยกว่ากันทะดา
โอ้
โอ้ เหมือนกันปะอันนี้ก็น่าจะเป็นช้อนนะคะ
โอ้โห
400 ก็คือว่าจะมีช้อนกับตะเกียบนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรอ่ะอุ้ยให้มาเยอะมากสำหรับน้องๆที่อยากซื้อก็ไปหาซื้อเอานะคะแกะออกมาปุ๊บเส้นนะคะนี่แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ วิธีทำนะคะเขาก็จะมีให้หลังนี้นะคะนี่นะคะคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคือเครื่องโอ้
โอ้
จะบอกเยอะมากดู
โอ้โห
โอ้โหอ๋ออันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะอาศัยพริกเดี๋ยวเรานะคะก็มาแกะเพื่อที่จะทำการกินนะคะว่าอันไหนอร่อยกว่ากันนะคะกินราคา 40 บาทตี้กินราคา 400 อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำซอสชาบูน้ำดำนะคะส่วนนี้จะเป็นซอสชาบูหม่าล่าหม้อไฟค่ะทุกคนคือพริกเผาเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็เขี่ยพริกเผาลงไปแบบนี้นะคะ นี่
นี่อันก็จะเป็นน้ำดำ
เทน้ำดำลงไปนะคะน้ำดำก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ย40 บาทว่าบาปไม่ได้เด้อหลังจากนั้นนะคะนี่ เขาจะมีบอกนะคะว่าน้ำจะต้องอยู่ประมาณไหนนะคะอุ้ยไม่มีบอกต้องกะเองนะเนี่ยนี่เทน้ำลงไปแบบนี้นะเติมอีกนิดนึงโอเคหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ชะรามถุงทำความร้อนค่ะทุกคนขาตบมันก่อนให้มันร้อน1
พอแล้ว
2 3ใส่ลงไป
รู้แล้ว
เร็วด่วนเดี๋ยวไม่ทัน
อุ้ย เอายังไม่ได้ใส่น้ำในนี้เลย
เดี๋ยวไม่ทันใส่น้ำเฮ้ยน้ำเอาน้ำมาลืมใส่น้ำ
เดี๋ยว น้ำมาเนี่ย
เห็นไหม
อิงเดือดแล้วเดือดแล้วใส่นี่เลยใส่ให้พอดีมาแล้วอิงมาแล้วปิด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 เร็วๆทุกคนคะจะบอกว่าไฟแรงมากปิดไปแบบนี้เลยนะคะตรงไหมนะเรารีบกันเกินเพียงเท่านี้นะคะเรารอประมาณสัก
มาแล้ว เหม็น
10-15 นาทีก็ทานได้แล้วนะคะระหว่างรอหม้อชาบูเดือดนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกันเลยค่ะทุกคนใครชนะได้เงินไม่พอได้กินอันใหญ่ด้วย
โอ้โห
เกมเป่ายิงฉุบของเรานะคะจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะทุกคนบาร์ตี้นะคะมีเกมเป่ายิงฉุบที่ภาพสวยเล่นแล้วได้เงินทันทีด้วยค่ะจะออกค้อนกระดาษกรรไกรหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีสิทธิ์ได้เงินสูงสุดถึง 50,000 บาท ช่วงโควิดแบบนี้นะคะเราเล่นเกมเรานั่งอยู่บ้านเนี่ยมันก็อุ่นใจกว่าเยอะอะเนาะเล่นง่ายมากๆค่ะถ้า3เป้าเนี่ยคุณจะได้เงินทันทีนี่นะเดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะแล้วถ้าบอกว่ามาจากช่องหญิงตัวดำเนี่ยสมัครฟรีถึงสิ้นเดือนเลยค่ะนี่วิธีการเข้านะคะแค่ add ไปนี่เลยค่ะ @VIP212 ย้ำเลยนะคะว่า @VIP212 ถ้าเข้าไปบอกแอดมินนะคะว่าอยากเล่นเกมเป่ายิงฉุบค่ะแอดมินนะคะเขาก็จะถามว่าต้องการเอาเงินเข้าบัญชีไหนคะ มาแล้วแล้วเรานะคะก็กรอกรายละเอียดประวัติเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอเล่นเกมได้เลยค่ะทุกคนแค่ add นี่เลย @VIP212 ระวังนะถ้าไม่มี at ของปลอมแล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะคะแล้วแต่สมัครใจเล่นนะคะไม่บังคับค่ะเข้าแล้วเป็นไงมาละยังเอากระดาษ
เอายัง
วู้ ห้าหมุนฟรี2รอบกรรไกร
เอาทำไมได้อ่ะ
กรรไกรวู้
ทำไมมันได้อ่ะ
10 แล้วจ้า10แล้วจ้าอุ้ยกูชนะดูรางวัลดูรางวัล
อุ้ยรางวัลก้อนโต
8,100วู้
โอ้โห
อุ้ยรสมากแจ็คพอตอีก 3,000 ใครอยากเล่นนะคะเป็นเกมน่ารักน่ารักนะคะเกมเป่ายิงฉุบแค่ add นี่เลยค่ะ @VIP212 แอดมินตอบไวโอนไวหายห่วงน่ารักมากๆค่ะทุกคนค่ะแอดมินใจดีมากบอกวิธีการเล่นด้วยอ่ะชอบเดี๋ยวขอเปิดดูอันใหญ่ก่อนนะว่าไปถึงไหนแล้ว
แอบนะ
โอ้ ทุกคนดู
อย่า
เขาจะมีหมูด้วยนะมีหมูมีเห็ดมีไข่มีอุ้ยมีเยอะอยู่อันนี้เดี๋ยวของหญิงซีถึงไหนแล้วไหนดูอันเล็กซิโอ้
โอ้
ใครจะสุกไวกว่ากันน่ะ
ดูว่านะมันก็ต้องแบบอร่อยแบบอร่อยเหมือนกันแต่ว่าคนละแบบ
กูก็ว่าแหละเอาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเปิดพร้อมกันพร้อมยังโอ้
โอ้
อ่ะเดี๋ยวให้ดูของบาร์ตี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะนี่นะคะก็มีเห็ดมีไข่มีหมูเฮ้ยอันนี้หมูอันนี้ไข่
ลูกเต๋า
หมูเป็นชิ้นเลยอะดูดิเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาลองชิมรสชาติกันว่าระหว่าง400บาทและระหว่าง40บาทอันไหนจะอร่อยกว่ากันนี่แบบนี้ นี่อร่อยรสชาติมันคือหม่าล่าเลยอ่ะกลิ่นหม่าล่าโดยตรงเลยอ่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะนะบัส
ไหนชิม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 ของอิงนะคะ
มันอร่อย
เหมือนได้กินชาบูน้ำดำอ่ะ
ไม่ได้แย่นะรสชาติคือมันอร่อยนะ
เห็ดหูหนูถ้วยละ40บาทกับถ้วยละ400บาทค่ะ
มันก็ต้องต่างอยู่แล้วแม่เหอะลองเปลี่ยนกันบ้างไหม
เส้นนุ่มมาก
งั้นลอง
เชียสนี่นะคะ
อื้อหือ
อร่อยไม่เผ็ดเกินไปนะหนูว่า
มันอร่อยสมตามราคามันนะคะทุกคนแต่พอเอามาม่าลงไปอย่างเงี้ยอร่อยเลย
อันนี้เหมือนเส้นเล็กใสอ่ะ อันนี้คืออร่อยเลย400
400อร่อยขนาดกิน2คนไม่หมดหม้อเนี้ยใช้ประมาณ3คนถึงจะกินหมดดูเยอะมากอ่ะต่อไปนี่อุ้ยมันกินยังไงก็กินไม่หมดอะกินยากมากกินแบบเยอะมาก
ตอนแรกบอกไม่เผ็ดกินไปกินมาเริ่มละ
กินไปกินมามันเริ่มเผ็ดแล้วเว้ย
อร่อยไหมพี่บอล
ลองหม่าล่าหน่อยไหมมันน่ากินมากอันนี้คือเป็นแบบเครื่องข้างในเลยนะนี่ดูอยากกินปะเดี๋ยวฉันขาย600โอเคโอเค600นะจ้ะจ้ะจ้ะ
มันกล่องใหญ่อะพี่หมอ
มันกล่องใหญ่แต่ดูอันเล็กกับอันใหญ่นี่เห็นไหมเอาละค่ะทุกคนค่ะระหว่างชาบูถ้วยละ40กับ400ความต่างนะคะตรงที่ว่าอันเนี้ยจะได้เครื่องเยอะกว่าอันเนี้ยจะได้เครื่องน้อยกว่าและอร่อยเท่ากันซึ่งน้ำดำมาเข้มข้นมากแล้วหม่าล่าก็เข้มข้นเหมือนกัน
หอมเหมือนกัน
มันหอมเหมือนกันและสิ่งที่สำคัญคือมันสามารถพกพาง่าย40บาทใส่กระเป๋าเดินทางไปได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเทน้ำลงไปถ้าไม่มีก็เอาน้ำลำธารใส่ข้างล่างนะส่วนข้างบนเนี่ยใส่เป็นน้ำเปล่าที่กินได้นะคะถ้าแบบนี้ก็เหมือนกันอร่อยเหมือนกันยังไงนะคะใครอยากให้รีวิวอะไรอยากให้รีวิวไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะบอลได้มาเล่นเกมเป่ายิงฉุบก่อนอย่าพึ่งขอเล่นเอง